สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ผมดาดิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับผมนะ วันนี้ครับเราอยู่กับไอดีหลักของเราอีกเช่นเคยนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราลองมาสมมุติกันดูว่าเฮ้ยตัวทางฝั่งของไอ้ Brown โสมเนี่ยมันมี skill บางอย่างนะครับที่มันคล้ายกับตัวเรนเจอร์ตัวเก่าตัวหนึ่งนะครับที่มันมีมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวแรกของเกมเลยที่มี skill ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะนี่เลย อยู่ในหน้าจอของเราครับก็คือเป็นดอปโปนั่นเองนี่เป็นดอปโปนะครับผมนะถามว่าพี่ skill ไหนที่มันเหมือนกับไอตัว Brown โสมนะครับก็คืออยู่ skill นี้ครับ skill จู่โจมต่อเนื่องนะครับ skill นี้โดยพื้นฐานแล้วเป็น skill โจมตีนะครับนะก็คือเป็น skill ทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้าม แต่มันมีพ่วง skill มาก็คือเพิ่มอัตราการแม่นยำอยู่ๆก็แบบเฮ้ยโจมตีศัตรูแล้วก็มี buff ให้กับพรรคพวกฝั่งเราด้วย ซึ่งเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแปลกมากนะครับเนาะแล้วก็มีแค่ตัวเดียวในเกมเท่านั้นนะครับสำหรับ skill แบบนี้นะครับก็คือเป็น skill โจมตีที่มี buff ให้กับฝั่งเราด้วยนะครับผมนะซึ่งมันก็จะไปตรงกับไอตัว Brown โสมนะครับที่มี buff อมตะแต่กระโดดข้ามไปนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าเฮ้ย skill ของไอ้ Brown โสมเนี่ยมันไม่ใช่ skill ใหม่นะมันเป็น skill ที่แบบเฮ้ยมันเคยมีมาแล้วแบบทำนองเนี้ยมันเคยมีมาแล้วที่เป็น skill buff แล้วตัวเองโจมตีอะไรเงี้ยนะเป็น skill โจมตีแล้วตัวเองเป็น buff อะไรเงี้ยนะครับมันก็เคยมีมาแล้วนั่นเองนะครับผมนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของ skill แบบนี้ใน stage ดูครับว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็มันเป็นยังไงเนาะนะครับนะมาเราเมื่อกี้เราเล่น stage หลักระดับยากลองดูแล้วนะครับสำหรับตัวโดโปะมัน buff ดีเหมือนกันนะ ลองเล่นดูครับเปลี่ยนเป็นทีมนี้ไม่ใช่ทีมนี้โอเคผมเอาตัวรอบข้างมาด้วยนะครับเพื่อให้มัน buff เนาะสำหรับตัวโดโปะนั่นเองนะครับนะ skill 1จะเป็น skill โจมตีที่มี buff ด้วยแล้วก็ skill ที่2ก็จะเป็น skill buff ที่เป็น buff ปกตินะครับกลายเป็นว่าโดโปะเนี่ยมี skill 3 skill <laughs> ก็คือมี buff หลัก1อันนะครับแล้วก็ skill โจมตีที่มี skill buff แฝงอยู่ด้วยนะครับนะ ทุกคนดูนะ อันนี้ปล่อยออกมาเฉยๆครับยังไม่มีอะไรมาก โดโปะใช้ไม่ใช่ skill เลยโดโปะ อันนี้ skill buff ของเขาแบบ skill 2นะ skill 2 skill แรกเขาจะเป็นการวิ่งโจมตีฮะแล้วก็จะได้ buff เนาะ แล้วอัศวินทำไมแม่นขนาดนี้ <laughs> อัศวินก็แม่นเกิน โดโปะออกมาหน่อยเร็วโดโปะไม่ใช่ skill เลยโดโปะ โดโปะใช้ skill หน่อยเร็วโดโปะ โดโปเดินช้าซะด้วย ปึ๊บ วิ่งมาแล้วโดโปโอ้โห เราเอาตัวโหดไปปะเนี่ยเราเอาอัศวินกับไอดอลมานี่คือมันโหดเกินไปปะเนี่ย โดโป buff นี่อ่ะเห็นไหมชัดเจนนะชัดเจนไหม มันเป็นการพุ่งโจมตีใส่ศัตรูครับแต่ฝั่งเราเนี่ยได้ buff นะครับที่เป็นรูปเหมือนกับอันเนี้ยเป็นรูปเหมือนเป็นรูปเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหมนี่เป็น skill ของตัวโดโปเขานะครับเป็น skill โจมตีที่มี buff เสริมอยู่ด้วยนะครับก็เป็น skill ที่แปลกเหมือนกันแล้วก็เป็นอย่างที่ผมบอกครับมันเป็น skill มีแค่ตัวเดียวในเกมที่มี skill แบบนี้นั่นเองนะครับนะ ป่าทีนี้เราลองไปเล่นกันใน PVP ดีกว่านะครับนะคือจริงๆแล้วก็แค่มาบอกเฉยๆว่าเฮ้ยไอตัวทางฝั่งของบาวโสมเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้ที่มันเป็น skill กระโดดเป็น skill คล้ายๆกับการโจมตีแต่ก็มี buff ให้กับฝั่งเราด้วยเนี่ยทางฝั่งของโดโปเนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็น skill แบบเป็น skill โจมตีเลยมี damage ด้วยเห็นไหมแล้วก็มีใบด้วยนะครับแล้วก็มี buff เข้ามาเพิ่มตรงนี้นะครับนะเป็น buff ที่แฝงอยู่ใน skill โจมตีส่วน skill buff ของเขา skill หลักเขาก็มีอยู่แล้วเนาะแล้วก็อันนี้เป็น skill buff ที่แฝงอยู่ใน skill โจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวบาวโสมเนี่ยก็ถ้ามันเป็น skill นะสำหรับไอ้ skill กระโดดแล้ว buff ของเขาเนี่ยถ้ามันเป็น skill จริงๆเนี่ยมันก็เป็นการ buff อมตะเกาะเลือดวิ่งเร็วฮิวเลือดแล้วก็มีเคลื่อนย้ายไปทางกองทัพของศัตรูประมาณนี้สำหรับไอตัวบาวโสมนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นออกมาเป็นแนวนั้นนะครับผมนะแล้วก็แน่นอนครับ พรสวรรค์ของบาวโสมเนี่ยผมคิดว่านะพรสวรรค์ของบาวโสมเนี่ยคือพรสวรรค์เดียวกันกับเดนจินะครับนะอันนี้คือผมเดาไว้เลยว่าเฮ้ย skill มันมีกระโดดข้ามแบบเนี้ยมันเข้าเงื่อนไขของพรสวรรค์ของเดนจิเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะเอาพรสวรรค์ของเดนจิไปใส่ให้กับตัว ไอตัวบาวโสมอีกทีหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าเขาวางแผนเอาไว้อยู่แล้วว่าเฮ้ยตัวละครที่มี skill ทำนองเนี้ยนะครับก็จะรับพรสวรรค์อันเนี้ยเป็นพรสวรรค์หลักไปเลยนั่นเองนะครับนะ ทีนี้มาดูกันใน PVP ดีกว่านะครับว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงอะถ้าอยู่ใน PVP ใน PVP ที่แบบเฮ้ยมันโจมตีแล้วมัน buff โจมตีแล้วมัน buff อะไรเงี้ยมันจะพอโอเคไหมนะครับสำหรับตัวโดโปะนั่นเองนะครับนะมาลองเล่นดูครับแพ้ไม่เป็นไร <laughs> แพ้ไม่เป็นไรนะครับนะ collabo ก็ใกล้จบแล้วครับสำหรับในรอบนี้เหลือเวลาอีกแค่วัน2วันเท่านั้นนะครับผมนะก็ใกล้ถึงอีเวนต์ฉลองครบรอบ 11.5 ปีนะครับ LINE Rangers ซึ่งโหเราอยู่กันมานานมากเลยเนาะ 11.5 ปีแล้วสำหรับเกมนี้นะครับผมก็น่าจะอยู่ต่อไปนะครับผมนะก็ยังไม่ได้มีเหตุผลอันใดที่จะต้องไปจากเกมนี้นะครับผมจนกว่าผมก็น่าจะเล่นไปจนกว่าเกมนี้มันจะปิดแหละนะครับจนกว่า <laughs> ก็จะกว่าจะงำเงือกอะ <laughs> ดูท่าแล้วเกมก็อาจจะไปดูอยู่ๆยาวๆถ้าแบบเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบพังเกินไปอะไรเงี้ยนะครับนะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกผมอัพ power นะครับนะอัพ power ขึ้นมาเป็น ร่างเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมกด ไม่ติด <laughs> แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้เหมือนเรากดสลับทีมแล้วมันไม่ติดโอเค กดสลับทีมแล้วไม่ติดเมื่อกี้นะครับนะกดคีย์ลัดไม่ติด แพ้เลยมั้งเนี่ย ดูท่าแล้ว ต้นเกมมาเรากดสลับผิดเราไม่ได้กดไอเนี่ย เราไม่ได้กดสลับทีม โอ้ย อมตะไปทีนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โหฝั่งตรงข้ามโหดเกิน เราจะใช้ตัวแบบง่อยๆมาเล่นสักตัวหนึ่งนี่คือไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เราจะขอใช้ตัวง่อยๆสักตัวหนึ่งมาเล่นเนี่ยก็ไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยนะครับนะโอ้มีจุดอ่อนจุดหนึ่งของทีมแล้วก็คือแพ้เลยนะครับนะโอเค <laughs> เอาไม่เป็นไรสำหรับตัวดอปโปเอามาดูซิเดี๋ยวขอแบบทีมง่ายๆหน่อยละกันมาดูหน่อยนะครับนะจริงๆแล้ว buff ก็ buff ของดอปโปเนี่ยก็เป็น skill buff ที่ค่อนข้างกว้างด้วยนะครับนะโจมตีเนี่ยก็พื้นที่ skill ก็กว้างแล้วก็เหมือน skill มันจะยึดตามกันด้วยนะครับยิ่งสมมติถ้า skill damage ของโดโปะเนี่ยนะกว้างประมาณ400จุด skill buff ของเขากว้าง400จุดเช่นกันนะครับผมนะมันเชื่อมกันหมดเลยสำหรับไอ skill เนาะนะครับทั้ง buff แล้วก็ถ้ามี skill buff กับโจมตีอยู่ใน skill เดียวกันเนี่ยไอตัว ความกว้างของ skill เนี่ยมันจะใช้ตัวเดียวกันเลยนั่นเองนะครับนะ และเกมก็หมุน <laughs> แล้วเกมก็หมุนนะไอ้ หมุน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 โอเคเราก็มาอัดคลิปในช่วงเวลานี่ผมอัดคลิป5 ทุ่มกว่าๆแล้วนะ <laughs> อัดคลิป5 ทุ่มกว่าๆแล้วก็ตัดเอาไว้ไปลงตอนตี 5ใช่ไหม แต่คือแบบมันก็ยังหมุนนะนี่เราแบบโหเราเข้ามา5 ทุ่มกว่าเลยนะ มันก็ยังไม่เลิกหมุนอยู่ อ่ะข้ามไปก่อนครับขอเจอทีมที่มันแบบไม่ค่อยมีอะไรได้ไหมอ่ะ อยากเห็นโดปโปมันพาทีมชนะได้ไหมโดปโปมี buff เขาเรียกว่าอะไรนะโดปโปมี buff แม่นยำด้วยนะตีปกติแรงขึ้น เอาเมื่อกี้ที่ค้างไว้เนาะลืมบอกไปว่าผมอัพ power ได้แล้วนะครับเป็นpower 9 ดาวแล้วก็ได้เป็นร่างโคลนด้วยนะครับนะ เป็นแบบความสามารถเดียวกันกับกินโทกิเลยมีเพิ่มแรงเหมือนกันด้วยแล้วก็ power เนี่ย skill ค่อนข้างแรงอยู่แล้วด้วยเนาะ เดี๋ยวข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบกันอีกหนึ่งรอบนะครับว่าเฮ้ยข้ามเดือนไปแล้วทางฝั่งของ power เนี่ยจะยังแรงเหมือนเดิมไหมนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวค่อยมาทดสอบพร้อมๆกันนะครับนะ เฮ้ยนี่ skill buff ของโดโปะเป็นไงเป็นรูปมือหรือรูปโล่อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่เป็นไงโดโปะ โอ้แล้วฝั่งตรงข้ามทำไมมัน เก่งกันขนาดนี้โอ้เพิ่มได้ 1,000 ติดแบบยับเลยอ่ะ นี่ power ดูดิเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ power มันโดดทุบทีเดียวแล้วคือตายเป็นแถบเลยอะเมื่อกี้เห็นไหมนี่นะโอ้ตีใส่แซลมอนแล้วตายเลย power นี่เห็นไหมผมถึงบอกว่า power เนี่ยเฮ้ยมันเป็นตัวที่มันเป็นสายว่องไวที่ damage มันแรงอ่ะ damage มันแรงมันยืนได้แล้วก็ combo มันก็ได้ด้วยสำหรับ power อ่ะ มันเป็นตัวละครที่ดีมากอ่ะเนาะ โอเคสำหรับ โดโปะอ่ะชนะแล้วตาหนึ่งพอละ <laughs> โดโปะชนะให้ดูหนึ่งครั้งพอนะครับผมนะเพื่อที่จะเป็นน้ำจิ้มไปนะครับผมนะสำหรับ skill ที่เป็น skill โจมตีแล้วมี buff อยู่ด้วยในทีมอยู่ใน skill เดียวเนี่ยนะครับมันเคยมีมาแล้วก็คืออยู่ในโดโปะนะครับนะเห็นไหมสร้างความเสียหายกับ ใบแล้วก็เพิ่ม buff อะไรนะ อัตราการแม่นยำนะครับก็คือตีแม่นขึ้น เป็น skill โจมตีที่มี buff ขึ้นหัวแปลกเหมือนกันนะเป็น skill โจมตีที่แบบมี buff ขึ้นหัวในอนาคตอาจจะมีแบบเฮ้ย skill โจมตีทะลุอมตะ stun อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี buff อมตะแถมมาด้วยอะไรอย่างงี้นะครับ LINE Ranger เราเนี่ยยังมีหนทางในการพัฒนาในการอัปเดตเนี่ยไปอีกเยอะเลยนะครับผมนะเขาปูทางเอาไว้เยอะแล้วสำหรับ LINE Ranger นะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเอา skill เก่าๆพวกนี้เอากลับมาใช้เมื่อไหร่นะครับซึ่งจริงๆก็ skill นี้เข้ามาตั้งแต่รอบ9ดาวมาแรกๆนะครับก็น่าจะราวๆ2ปีแล้วนะครับนะ2ปีใช่ไหมใช่ประมาณ2ปีสำหรับตัวเรนเจอร์ยุค9ดาวเนาะนะครับก็มาตั้งแต่ยุค9ดาวแรกๆนะครับจนถึงตอนนี้ครับก็น่าจะเอามาใช้กับไอตัว Brown โสมแน่ๆสำหรับตัว skill นี้นะครับที่เป็น skill ทั้ง buff ทั้งโจมตีอยู่ใน skill เดียวกันนั่นเองไอ้ Brown โสมเนี่ยนะครับจาก teaser เนี่ยมันกระโดดข้ามแล้วก็มีอมตะนะครับจาก teaser เนี่ยมันไม่ได้มี damage มันไม่ได้มีผลลัพธ์ buff ใดๆเลยก็แค่กระโดดแล้วก็มี buff เฉยๆนะครับไม่ได้มีแบบ skill โจมตีแบบ damage stun กระเด็นหรืออะไรอย่างอื่นสำหรับตัว บาวโสมนะครับเขาก็จะได้ประมาณนั้นนะครับนะมันน่าจะเป็น skill กระโดดที่แบบเฮ้ย buff วิ่งเร็วอมตะอาจจะเป็นนาฬิกาปู่ผสมกับเดนจิอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัว บาวโสมนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีความสามารถเป็นร่างคนด้วยนะครับซึ่งจะเป็นร่างคนธรรมดาหรือเป็นร่างคนบวกอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูกันตอนวันเปิดเซิร์ฟจริงๆแล้วก็ทางฝั่งของพรสวรรค์นะครับผมแน่นอนว่ายังไงก็ต้องเป็นพรสวรรค์ของเดนจิครับเนื่องจากว่าเขาปูทางมาแล้วเนาะเห็นไหม เมื่อตะลุยฝ่าฟันหรือว่าโดดข้ามนะครับเคลื่อนย้ายไปแนวหลังรวมตัวแล้วก็ดึงไปแนวหน้าหรือสลับตำแหน่งเนี่ยก็จะได้รับพรสวรรค์หลักตรงนี้ไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งอันนี้ก็เป็นการล็อกสำหรับพรสวรรค์ให้กับตัวใหม่ของเดือนหน้านั่นเองนะครับผมนะซึ่ง มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับมันอาจจะไม่เป็นตามที่ผมพูดก็ได้ครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะ 100% สำหรับไอตัวบาวโสมนะครับน่าจะได้พรสวรรค์ของตัวเดนจิไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสคริปต์นี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย